ก็ไปต่อที่จังหวัดชัยภูมิกันบ้างนะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิครับร่วมกับโรงพยาบาลชัยภูมิครับจัดโครงการผ่าตัดต้อกระจกเฉลิมพระเกียรติ 12 สิงหามหาราชินีนะครับเป้าหมายผู้ป่วย 85 รายนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ 12 สิงหาคม 2559 ครับ
ที่โรงพยาบาลชัยภูมินายชูศักดิ์ตรีสารผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเปิดโครงการผ่าตัดต้อกระจกเฉลิมพระเกียรติ 12 สิงหามหาราชินีซึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิร่วมกับโรงพยาบาลชัยภูมิจัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 สิงหาคมนะคะก็วันนี้อีกวันหนึ่ง
ครับ
ได้รับความร่วมมือการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ
กลุ่มเป้าหมายก็ประกอบไปด้วยผู้ป่วยตาต้อกระจกในจังหวัดชัยภูมิจำนวน 85 รายนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา 12 สิงหาคม 2559 นะครับเพื่อให้ผู้ป่วยตาต้อกระจกได้รับการผ่าตัดเลนแก้วตานะครับโดยคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลชัยภูมิครับเพื่อลดภาวะแทรกซ้อนและก็ภาวะตาบอดของผู้ป่วยตาต้อกระจกในงานนี้สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิก็ได้ให้การสนับสนุนเงินค่าเดินทางแก่ผู้ป่วยรายละ 1,000 บาทอีกด้วยพร้อมกับมอบแว่นกันแดดรายละ 1 ชุดนะครับ
และมีซุ้มอาหาร ให้บริการด้วยนะคะ
อาหารเลี้ยงด้วยนะฮะ
มี เมื่อกี้มองไปเห็นข้าวมันไก่น่ารับประทานมากเลย
หิวเลยใช่
หิวเลยนะคะ